คุณผู้ชมครับไปดูที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ชายสองคนครับขี่รถจักรยานยนต์มาที่เกิดเหตุครับเป็นบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วกลับมาบ้านเข้าบ้านไม่ได้ครับไขกุญแจใหญ่เลยไขไม่ได้ปรากฏว่าถูกหยอดกาวเอาไว้ครับ
อ้าว
ต้องไปเรียกช่างมาตัดกุญแจและซื้อกุญแจใหม่มาเปลี่ยนพอเข้าไปในบ้านนะครับปรากฏว่าโอ้โหข้าวของโดนขโมยไปด้วย
อืม อ้าว
โดนขโมยไปด้วยหน้าบ้านมีป้ายเขียนประจานเอาไว้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน คนที่เราเห็นในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นคนของเจ้าหนี้มาก่อเหตุแต่ปรากฏว่ามาบ้านนี้บ้านนี้เนี่ยที่เสียหายเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้เป็นหนี้ครับ
เอ้า
อ้าว
เจ้าหนี้มาผิดบ้านไปฟังเสียงลูกสาวลูกสาวเจ้าของบ้านครับ
เพราะของเนี่ยมันอยู่ในบ้านถ้าถ้าเขาไม่ปีนเขาเอาของออกไปไม่ได้ค่ะ
เอาอะไรไปบ้างครับเท่าที่รู้
อ่าเท่าที่คุณยาย เห็นเมื่อวานที่ไปแจ้งความก็เห็นแต่แค่ซึ้งเพราะคุณยายยังตกใจอยู่ยังไม่รู้ว่าอะไรหาย แต่พอเมื่อคืนเนี้ยตอนฝนตกหนัก สามทุ่มกว่าๆเขาเอาของมาคืนเขามาตะโกนเรียกก็ไม่มีใครกล้าออกมา
นี่ฮะ
อืม
แล้วก็เอาของมาคืนพอรู้ว่าผิดบ้านเอาของมาคืนแล้วตะโกนบอกขอโทษที่เข้าใจผิด
ครับ
ว่าลูกหนี้อยู่บ้านนี้ แม่ สุดท้ายผู้เสียหายบอกว่า มาทำขนาดนี้
ให้อภัยไหม
จะขอโทษอย่างนี้ไม่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้นะ
อ้อ
ใครจะให้อภัยล่ะ
เอ้ย
ไปแจ้งความครับที่สภ.สันทรายครับเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ขอโทษแล้วจบครับนี่คือบุกรุกขโมยทรัพย์สินข่มขู่คุกคาม ส่วนเรื่องของการกู้ยืมเงินเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นญาติมั้งฮะ แล้วก็บอกว่าใครเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นะ
อ่า
ค่ะ
ไม่ใช่ให้เขามาก่อเหตุแบบนี้แล้วก็เจ้าหนี้เองเนี่ยตรวจสอบหน่อยลูกหนี้อยู่บ้านไหนสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ